อีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนา ในวันนี้นะ ผมจะพาท่านไปเดินเที่ยว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ช่องอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนา ดำเนินรายการโดยหนุ่มเหลือน้อยหน้ามนคนหน้าดำประจำอยู่ทงไฮทงหน้า ตามภาษาของคนไทยเฒ่าประทันแล้วพี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปใส่ ตามผมมาเด้อพี่น้อง ขันเขามาแล้วบ่ต้องถอดรองเท้าครับ เขามาแล้วก็ซอยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนำแน่เด้อครับพี่น้อง แล้วตามผมมาว่าที่ผมพาไปเบิ่งหยังครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้มื้อนี้มานำมื้อนี้ร้าน มาเบิ่งสินค้ามือสองครับพี่น้อง ตู้ลำโพง power เต็มไปหมดครับ ดอกลำโพงหมู่นี่ ที่ร้านลักอิเล็คทรอนิกส์อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้อง เจ้าของเพิ่นไปไสน้อ เดี๋ยวยามเบิ่งก่อนครับ โอ้แถวนี้ ดอกลำโพงมีแต่ดอกมีใหญ่พี่น้อง ดอก18ดอก15ดอก12มีหมดเลยพี่น้องเอ้ยใครอยากได้ก็มาเบิ่งได้เด้อครับ หลอดไฟก็มีทุกอย่างครับ power amp ส่วนราคาเพิ่นก็ ถ้าใครสนใจก็มาเบิ่งเอาพี่น้อง ราคาเพิ่นติดไว้อยู่ ลำ power amp
ทางนี้เด้
อันนี้ก็สิเป็นพวกอุปกรณ์ จังหัว Speakon ครับหมู่นี้ หัว Speakon อันนี้ก็ คือนี้ยังก็ ตัวต่อลำโพง Speakon อุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องเสียงผมเพิ่นมีเพียบเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็มีหลายแบบหลายราคาครับพี่น้อง ใครสนใจก็มาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง เกียร์ power amp SAE ก็มีหลายครับ SAE ราคาบ่แพงพี่น้อง ราคาบ่แพง ราคาไม่แพง นี่สาย สเปคคอนต่อตู้ลำโพงครับ มาทางนี้ก็เป็นตู้ลำโพงพี่น้อง โอ้ก็งามๆตัวใหม่ๆก็มีครับ ของมือหนึ่งมือสองเพิ่นมีหมด ตามผมมาครับพี่น้อง นี่คือเสียงกลาง
วันนี้เจ้าจะมาเอาอะไร
มื้อนี้ มาเอาตู้เสียงกลางครับพี่น้อง นี่
มีอย่างไรจะมาลงตัว
เอาตู้เสียงกลางคู่นี่ครับ
เยอะแยะจะมาลง
เสียงกลางปาก15นิ้ว
จะทำงาน ที่ได้
เปิดดูหน่อยซิอันบน
ตู้บ้านๆนู่นครับตู้บ้านๆสินค้าบ้านๆราคาบ่แพง
สินค้า อันนี้ใบละกี่บาท
ใบละ890แต่เพิ่นลดให้เหลือ850เพิ่นว่า
มันนี่มาเอาสองใบเนาะ
เอาสองใบ อันนี้ก็จะเป็น ปาก12เสียงกลางปาก12มีเบาเสียบพร้อมด้วยตัวนี้ มีเบาเสียบพร้อม มันนำหาเถ่าแก่ก่อน มา พอแล้วครับ เถ่าแก่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้โหเจอแล้วเถ่าแก่ลักอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
อำเภอสตึก ไอ้ พวกสาย
ครับ
สั่นสเปคคอนพวก
ได้
แล้วสายถึงจะบาทครับ
ได้พ่วงนะ
ครับสายพ่วง
เสร็จแล้วร้อย
เส้นละร้อย
อยู่ฟังผมอยู่ทางขางเข้าเบอร์
ครับ
เรียกเลยครับมาตัวใดเรียกก็เลยพาพี่น้องเพิ่นเบิ่งโลด อยู่แสนนอกไปจุดเด่นครับ
ได้ยัง จะเอากี่เส้นล่ะ
เอาจากสองเส้น
จะเลือกแบบใด
เบิ่งว่ามันกดได้บ่
เลยครับเส้นละร้อย สายสัญญาณในถังก็มีด้วยอาจารย์ เปิดเบิ่งรถที่ในถังขาวๆ
ครับ ยาวบ่เท่ากันเด้อนี่
ได้สินค้าแล้ว
ซื้อน้ำมันนำบ่ปะ นะครับซื้อน้ำมันนำ
ซื้อน้ำมันไปไว้นั่น สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้อง ฝากช่องอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนานำนะครับ ฝากให้ติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ